สบายดี มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้มาแต่นากับนางอ้วนนี่ จอยก็ต้มน้ำท่า ต้มน้ำแล้วก็นั่งเบิ่งเพิ่นว่า โอ้ย จักสิถ่ายเฮ็ดหยังดอก จักหน่อยมันสิดังเพิ่นว่าเด้ นางอ้วนเพิ่นก็จักเพิ่นว่า โอ้ย จักถ่ายเฮ็ดหยังเด้ อื้อ คนมันสวยอะนะเพิ่นว่า จอยก็ตำข้าวเบื่อตำเข้าไป ตำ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 อย่างไวนะครับ เออ ตำให้มันแหลกก่อน อืม นางอ้วนใส่ บัดนี้เพิ่นก็ล้างหน่อไม้ล้างหน่อไม้ อู้ ผม <laughs> โฟกัสผมเพิ่นก็ซื้อ อื้อ นางอ้วนว่าจักจักถ่ายเฮ็ดหยัง นางอ้วนก็ได้เอาหน่อไม้ใส่ในหม้อเนาะที่เพิ่นต้มน้ำไว้ อันนี้มันก็เป็นแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีสูตรบ่มีหยัง เออ เพิ่นต้มหน่อไม้ อืม บายหวยบัดนี้ หยุด no stop อย่าฟ้าวเอิ้นพากอยู่ บัดนี้ก็เด็ดหมากแข้งเนาะ เด็ดหมากแข้งสองสามหน่วยนางอ้วนเพิ่นเด็ด เพิ่นก็เอาน้ำมาใส่ ใส่ข้าวเบื่อ คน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 ให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ อืม จอยก็เป็นผู้ช่วยเพิ่น ส่วนนางอ้วนก็เป็นคนเฮ็ดนะ คนปรุงทุกอย่างเลย อืม จอยคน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 ให้มันละเอียดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันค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 นแล้วไปเฮ็ดจะได้ต่อบัดนี้ อื้อ อร่อยแน่นอนเพิ่นว่าเด้ มาเพิ่นก็สิได้เอา เพิ่นก็ได้เอาใส่อันหน่อไม้ไปแล้วบัดนี้ อืม ถึงเวลาแล้วถอกแล้วบัดนี้ จวดเข้าไป ถอกถอกจวดนั่นเรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตามันสิเป็นจั่งใดเนาะ Let's go ไปเลย นี่ นี่คือหน่อไม้
อืม และนี่ก็คือนางอ้วน นี่คือแม่เฒ่า นี่คือเอื้อย นี่คือพ่อเฒ่า นี่คืออ้ายเนาะ อืม เป็นจั่งใดล่ะ